พระกรุวัดท้ายตลาดแห่ง วัดโมลีโลกยารามธนบุรี อีกหนึ่งของดีที่นักสะสมนิยม ประวัติความเป็นมาของพระกรุวัดท้ายตลาดหรือ วัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ กรุท้ายตลาดมีที่มาจากพระวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามตั้งอยู่ริมน้ำซอยวังเดิมหกถนนอรุณอมรินทร์แขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครซึ่งพระของกรุนี้มีเนื้อหาละไม้คล้ายเหมือนพระสมเด็จปิลัน โดยพระกรุวัดท้ายตลาดเป็นพระเนื้อผงผสมผงใบลานเผาเช่นเดียวกันและมีคราบไข่คล้ายกันเป็นอย่างมากพระกรุวัดท้ายตลาดมีพุทธคุณโดดเด่นในทางโชคลาภค้าขายและแคล้วคลาดนอกจากนั้นตามคติโบราณเรื่องทำมาค้าขายนั้นก็มักนิยมนำนางกวักมาไว้เพื่อเรียกทรัพย์เรียกลูกค้า การเปิดกรุวัดท้ายตลาดได้ถูกคนร้ายลักลอบเจาะมาช้านานแล้วและทางวัดก็ได้ซ่อมแซมอยู่เสมอ ครั้นต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คราวกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศสทางราชการกระทรวงกลาโหมได้มีหนังสือขอพระเครื่องมายังวัดนี้ด้วย เพื่อมอบให้แก่ทหารและตำรวจสนามเช่นเดียวกับที่ขอไปยังวัดต่างๆพระประสิทธิ์ศิลคุณเจ้าอาวาสในสมัยนั้นจึงได้ดำริให้ขุดกรุพระเจดีย์รายในวัด และได้พระเครื่องออกมาเป็นอันมากทั้งได้พบพระเครื่องอีกส่วนหนึ่งซึ่งบรรจุไว้ในหีบบัตรกรีบนเพดานพระอุโบสถและเพดานหอสมเด็จ รวบรวมได้ทั้งสิ้นหลายพันองค์และได้มอบให้แก่ทางราชการไปส่วนหนึ่ง พระกรุวัดท้ายตลาดที่พบเป็นพระเนื้อผงใบลานพิมพ์ต่างๆแต่ละพิมพ์ล้วนสวยงามด้วยศิลปะเป็นอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังได้พบพระแบบเดียวกันที่วัดนางชีคลองบางหลวงและที่วัดหงส์บางกอกใหญ่อีกด้วย แสดงว่าพระวัดท้ายตลาดนั้นคงจะมีการบรรจุไว้ตามกรุต่างๆหลายวัดด้วยกัน